โคตรสวยนะคะ ทุน50สาวถ้ำแตกมาแล้ว 1,100 บาท คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกันกับแคทลี่อีกเหมือนเดิมนะ แคทเล่นเว็บเมซี่บูเติมไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเธอนะคะ มีกลุ่มรองรับยูและคอยอัปเดตเกมแตกให้อยู่ทุกวันนะ ใครอยากเข้ากลุ่มหรือว่าสมัครเว็บเมซี่บูแคทลี่จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะ วันนี้แคทลี่เล่นเกมสาวถ้ำค่าย PG นะคะ เกมยอดฮิตและเกมในดวงใจของใครหลาย ๆ คนเลย วันนี้แคทมี 50 บาทนะ มีทุนอยู่ 50 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดใจกับสาวถ้ำกันนะว่า วันนี้แคทลี่จะได้ถอนหรือเปล่านะคะ ทุกคน มีทุน 50 ปั่น bet 1กดมือไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเป็นปิดโบดีกว่าทุกคน เน้นไหลนอกไปก่อนละกันนะ โห เคแถว2แล้วดูหน้าทองโคตรเยอะ ไม้นี้น่าซื้อมากเลยนะ แต่ถ้าเราซื้อคือเรา all in เลยนะทุกคน 50 บาทนี่คือเราหมดตูดเลยนะ เราต้องไหลนอกไปก่อนนะคะ เราต้องไหลนอกไปก่อน สวยไหลต่อไหมล่ะ โอ้โห มีวายอยู่แถว3มี10ด้วยเนี่ย ขาด10ช่อง1ช่องเดียวเองทุกคน โอ้โหไป โอ้จะได้ไหมเนี่ย เสียวสันหลังเหมือนกันนะ เสียวสันหลังเหมือนกันนะสาวถ้ำกดมือไปนะคะ ทุกคนกดมือไปนะ bet บาทนะคะ เคแถว2หน่อยมา อู้จะได้อ่ะ <laughs> เคแถว1ได้ไหมล่ะ ขอร้อง โหสาวถ้ำถ้าเรากดไปอีกประมาณ8หมุน แล้วถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ไหลเดี๋ยวแคทจะลองเปิดโบนะ เดี๋ยวแคทจะลองเปิดโบนะคะ ถ้ามันยังไม่ไหลให้อ่ะ ไม่งั้นทุน50เราไม่ได้ถอนแน่ โอ้โห เอาให้เหลือเครดิต40นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวแคทจะมาลองเปิดโบดูนะ โอ้โห ไหลนอกมัน1 บาท 50 ตังค์น้อยแท้แล้วแม่คุณ โอ้ยหน้าแดง โอ้โห มาเดี๋ยวแคทลองเปิดโบบ้างดีกว่าทุกคนนะ โอ้โห เสี่ยวไส้อะมาไหมเนี่ย จะได้ถอนไหมครับเนี่ย <laughs> โอ้เขียวแถว2ถามจริงเหอะโห เหลือ40แล้วนะทุกคน ตอนนี้เราลองสลับมาเป็นเปิดโบแล้วนะคะ10ถามจริง สวย สวยไปเลย bet 1ไหลนอก ได้มา65 บาทนะคะ โอ้ทุน50ตอนนี้เรามี100 บาทแล้วนะสำหรับสาวถ้ำโคตรสวยไปเลย ต้องอย่างนั้นดีพี่ชาย <laughs> เฮ้ย แต่เราต้องไปลุ้นกันนะคะทุกคน เราต้องไปลุ้นกันต่อนะ มี100แล้ว เดี๋ยวแคทจะลองขยับมาเป็น bet 2ดูนะคะ เดี๋ยวแคทจะลองขยับมาเป็น bet 2นะ กดมือ โอ้โห โอ้โห bet 2เข้าฟรีแสดงว่าเลขคู่ให้ความหวังอ่ะ พี่ท้าไม่ความหลังอะความหลังว่าสั้นเลย <laughs> จะพูดว่าความหวังเนี่ยทุกคน ลิ้นพันไปหน่อยนะหุย bet 2ก็ไหลดีนะเนี่ย J แถว2มาหน่อยมา โห scatter 3ตัว มันล่อซื้อเรานะเนี่ย มันล่อซื้อเราเราควรซื้อดีไหมอะ คิดว่าเราควรซื้อว่ะทุกคน เรามี133นะคะ เดี๋ยวแคทลองซื้อ bet 1นะ แต่ว่าจะเอาเป็นปิดโบนะ50 บาท ทรงมันไหลนอกดี ถ้าสมมติเราซื้อไม้นี้50 บาท แล้วไม่ได้กำไรอ่ะ ยังไงเราก็ยังเหลืออีก70-80 กว่าบาทนะคะ ที่เอาไว้ไหลนอกได้ ไปครับ ซื้อไปเลย bet 1 50 บาทนะ มันล่อซื้อเรามาหลายรอบแล้วอ่ะทุกคน ขอแจ้งเกิดหน่อยมาไม้นี้ ซื้อ50นะคะ เดี๋ยวรอดูเลยสาวทำไม่เท่าไหร่ ทุน50วันนี้คัตลี่จะได้ถอนเท่าไหร่เนี่ย ลุ้นอยู่เหมือนกันนะทุกคน เขียว โอ้โห เสียดายนะ ตัวแพงมาแต่ว่ามาตอนที่แบบตัวคูณน้อยอยู่ ตอนนี้ได้มา17 บาทแล้วนะคะ เหลืออีก7หมุนนะ มาลุ้นกันนะทุกคน ให้คุกกี้ทำนายกันนะ ไหลทิ้งเลยอะ ไหลทิ้งเลยว่ะกุมขมับรอเลยนะทุกคน คัดกุมขมับรอเลยนะตอนนี้อ่ะ สวย39 บาทแล้ว อีก2หมุนนะคะ อีก2หมุนนะ คือถ้าอีก2หมุนหมุนทิ้งเราก็เจ็บไม่น่าจะหนัก ซื้อ50ตอนนี้เราได้มา39นะคะ อีก2หมุนนะ ความหวังของเรา โบะไหลต่อ เคแถว1สวยวายแถว2ไหลม่วงต่อครับ สวยงาม โอเคไหลไหม โอ้โหมีวายแถว3อ่ะ เสียดายตัวเขียวมากไม่ยอมล่วงนะคะ แถว2อ่ะ10ล่วงมาแทน แตกแล้วนะสำหรับสาวถ้ำนะ ซื้อ bet 1 50 บาทนะคะ ได้มา82 บาทแล้วนะตอนนี้ สวยเจแถว2อุ้ยเสียดายอ่ะ อุ้ยเจแถว3มาต่อเลย หู มีวายแต่ไม่ได้ใช้เสียดายมากทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราบวกแล้วนะสำหรับทุน50 บาทวันนี้นะคะ เราบวกมาแล้ว189 บาทนะ สวยสวยสวยถือว่าไม้นี้ซื้อไม่เกลือนะคะ เมื่อกี้เราไหลนอก bet 3แล้วใช่ไหมไอ้ bet 2เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับ bet ขึ้นมานะคะ เปิดโบไปก่อนมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวคัดดู bet แป๊บหนึ่ง อู้ไหลสวย ไหลสวยไหลสวยถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะอู้เต็มคาราเบล bet 3ไหลโคตรดี สาวถ้ำมันชอบคนไล่ bet นะคะทุกคน ไหลนอกสาวถ้ำได้มา153 บาทนะ สวยเลยสวยเลยดอกนี้นะคะ เนี่ยจากทุน50 บาทตอนนี้ได้มาแล้ว368 บาทนะ ถ้าได้500นี่น่าจะพอใจแล้วนะทุกคน แต่ความเป็นจริงใครก็อยากได้สักพันบวกๆนั่นแหละ <laughs> เราต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆปั่นไปนะคะ ค่อยๆไล่ bet นะ ไม่ใช่มีทุน50 บาทแล้วกด bet 5 bet 10ไปเลยอ่ะ อันนั้นคือเสี่ยงมากนะคะ โอ้โหเขียว โอ้โหโอเค สวย โบ๊ะเขียวช่องหนึ่ง สวยงามครับ Q ช่องหนึ่งต่อเลย โอ้โหเห็นไหมเสียดายอ่ะ แค่เสียดายวายช่องสองมากวายมาแต่ไม่ยอมไหลให้นะคะ อุ้ยสาวถ้ำกดมือเอาเรื่องนะเนี่ยทุกคน สาวถ้ำกดมือไหลนอกดีมากนะคะ ไปกันต่อครับ โอ้โหเดี๋ยวปิดโบบ้างดีกว่าเผื่อได้ super mega win นะคะทุกคนลองปิดโบดูนะ เมื่อกี้มันไหลนอกมาให้เราสวยแล้วนะแต่ว่ามันยังเป็นได้แค่ big win อยู่อ่ะฉันอยากได้ super mega win มันจะมี3ลำดับนะคะที่ไหลนอกที่เราได้ก้อนโตมานะอันดับแรกน้อยสุดเลยคือ big win อันดับที่2นะคะปานกลางเลยก็คือ mega win นะคะอันดับที่3ที่สูงสุดเลยคือ super mega win นะทุกคน เว็บแคทเล่นนะคะเว็บเมซี่บูอ่ะมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะบางเว็บจะเป็นภาษาไทยนะแต่ว่าเมซี่บูได้แคทเล่นเป็นภาษาอังกฤษทุกคนไม่ต้องเข้าใจว่ามันคือเว็บนอกหรือเว็บอะไรนะ ใครที่บอกว่าเว็บตรงถูกกฎหมายในไทยไม่มีจริงนะคะอย่าไปโดนคนอื่นเขาหลอกกันมาเด้อเว็บตรงมันคือเว็บนอกที่เขาเล่นกันนะคะเว็บจริงๆถูกกฎหมายในไทยไม่มีนะ ไม่มีนะคะเว็บนอกที่เขาเล่นกันอันนั้นคือเติมขั้นต่ำแบบหลักพันหลักหมื่นนะคะทุกคนใครที่มาโกหกเราแล้วเป็นเว็บแบบ คือคนโปรโมทก็เป็นคนไทยอ่ะแต่บางทีมันแบบมันขั้นต่ำแค่ไม่กี่ร้อยอ่ะอันนั้นคือไม่น่าใช่เว็บตรงแล้วนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ อุ้ยเขียว โอ้โหเสียดายอ่ะ อยากลองซื้อว่ะทุกคนโหซื้อ bet 5ไม่น่าไหวนะคะเดี๋ยวแคทจะลองซื้อ bet 3ดูดีกว่า หรือว่าจะให้มันเข้าฟรีดีล่ะ ใครสายซื้อแบบแคทลี่ก็ควรซื้อนะ scatter 2ตัว ไปสาวถ้ำลุยครับ เวลาซื้อไม้หนึ่งแตกแล้วไม้สองจะซื้ออ่ะแนะนำให้ห่างกันหน่อยนะคะสมมุติไม้แรกซื้อแตกมาแล้วนะเราไม่ขาดทุนให้หมุน auto ไปก่อนสัก 30-50 หมุนนะคะแล้วเราค่อยกลับมาซื้อไม้สองนะถ้าเราซื้อติดๆกันอ่ะโอกาสที่มันจะเกลือแล้วมันจะสูบเงินเราคืนมีสูงมากๆนะทุกคน รอบนี้แคทยังไม่ค่อยแน่ใจเลยเนี่ยว่ามันจะสูบแคทคืนหรือเปล่า สวย10แถว2มาดิ สวยโบ๊ะไหลคิวต่อ โหเสียดายว่ะ ไม้นี้ซื้อไปนะคะ150นะตอนนี้แคทได้มาละ23 บาทนะคะ โบ๊ะวายคู่ไปดิ โอ้เสียดายอ่ะทำไมไม่ให้วายแคทล่ะ พี่ท่ามใจร้ายมาก อุ้ยโอ้โห ท้ายพายุ ท้ายพายุก็ไม่บอกนะท่าม โอ้โหโคตรสวยนะคะทุน50สาวถ้ำแตกมาแล้ว 1,100 บาทนะ สุดยอดไปเลยพี่ถ้ำให้จุ๊บทีหนึ่งมา โอ้โห ท้ายพายุจริงๆนะทุกคนนะ ท้ายพายุของจริงนะคะ ดอกนี้ก็แจ้งเกิดไปเลย โอเค สาแก่ใจแคทแล้วนะคะ ทุน 50 แคทลี่วันนี้ได้ถอนสาวถ้ำ1,100 บาทแล้วนะ ใครอยากลองเล่นตามแคทลี่นะคะ ทุน 50 ให้ค่อยๆ ไล่ bet ไป เริ่มจากการกดมือ bet 1 บาทไปก่อนนะคะ กดมือไปก่อนถ้า bet 1ดูทรงแล้วไหลสวย ให้ขยับมาเป็น bet 2นะคะ โอเคไหมใครอยากลองตามแคทลี่เล่นตามได้เลยนะแคทจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะคะ ดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ